มากมาย หรือว่ามันไม่ต้องมีพิธีการอะไรเลยนะคะ มันสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็นั่งอยู่บ้านนะคะ ก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นบ้านเป็นที่ทำงานเป็นออฟฟิศด้วยนะคะ นั่งทำงานไปทุกวันนะคะ ไม่ได้ลุกไม่ได้ขยับไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ที่ผ่านมาทำให้น้ำหนักตัวนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นมาในระดับที่เรียกว่าเยอะนะคะ 60ใช้คำว่า 60 กว่าโลนะคะ ในตัวของจ๋าเองเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วนะคะ พอน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมา 10 กิโลเนี่ยดูเหมือนอวบอ้วนมากๆนะคะ จนกระทั่งเราไปไหนนะคะ ก็มีแต่คนรู้จักมีแต่เพื่อนๆทักว่าอุ๊ยไปทำอะไรมาทำไมเธออ้วนจังบางคนก็ใช้คำนี้เลยนะคะ ซึ่งคำพูดคำนี้มันก็แทงใจเยอะอยู่พอควรนะคะ ใช้คำว่าอ้วนเนี่ยมันกระทบกระเทือนจิตใจแรงมาก แต่ว่าเราก็ยอมรับความจริงนะคะว่าเฮ้ยเรานี่น้ำหนักขึ้นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกตัวด้วยนะคะ ตัวจ๋าเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกตัวว่าน้ำหนักขึ้นมาเยอะจนคนทักว่าอ้วนเนี่ย คือด้วยความของตัวเจ้าตัวเนี่ยค่ะ น่าจะเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันกับจ๋านะ ก็คือเวลาเรากินหรือว่าเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ น้ำหนักตัวเรามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันน่าจะเพิ่มขึ้นทีละนิดอะไรเนาะ มันน่าจะเพิ่มขึ้นทีละนิด แต่ว่าเราไม่รู้ไงคะว่าน้ำหนักตัวของเรามันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเพิ่มมากี่โล ซึ่งในตัวของจ๋าเองก็